จะมีเพลงก็กุลาเพลงข้าวคอยฝนอะไรทำนองนี้ ข้าวคอยฝนนี่ก็เป็นเพลงพื้นบ้านคือในใจเราเนี่ย เราคิดจะผสมระหว่างตะวันตกกับตะวันออกเราเราชอบพื้นบ้าน เราเป็นคนบ้านนอกเลย เราก็คิดหาวิธีการยังไงจะเอาของพื้นบ้านมาเพราะเพลงฝรั่งที่เราฟังเราก็ฟัง พื้นบ้านฝรั่ง เป็น folk song เป็นเป็นเพลง tradition ของเขาเพลงของฝรั่งดีๆ เขาก็เอามาจากพื้นบ้านแล้วก็ของเราไม่มีพื้นบ้านเอามา adapt เอามาประยุกต์ใช้ใช้ไปด้วยกันกับดนตรีสมัยใหม่ก็เป่า picking กีตาร์แล้วก็ เอาทำนองพื้นบ้านมาใส่ดูมันก็ มันก็คลายความน่าเบื่อลง
อยู่อย่างข้าวคอยฝน บ่พ้น ราแรงแห่งตาย ชีวิต ชีวานานาย จะหมายสิ่งหมายไม่มี
แล้วก็ไม่หวังผลอะไรมากมาย คือมีเพื่อนฟัง และมีการแสดงมีละครช่วงนั้นจะมีลงละคร ละครชีวิตเอ้ยละครเนี่ยแบบไม่ใช่ ละครแบบ เล่นกันสดๆอ่ะ มีเปิดวิกเล่นกันเลย อ่าก็ทำแล้วก็เล่นก่อนละครอะไรทำนองนี้ จะมี ให้เล่นก่อนละครสองสามเพลงแล้วก็มีหน้าที่อยู่ตรงนั้นเอง นำเสนอเพลงแบบแบบที่เป็น original เพลง ทำเองทำคอร์ดเอง ทำเนื้อหากันเองแล้วก็ร้องกันเองแบบแบบคล้ายๆ folk song ของฝรั่งเขาที่เขายังเป็นตัวของตัวเองอะไรทำนองนั้นนำเสนอในแนวนี้ ยังยังไม่เป็นวงตอนนั้น คือเราเริ่มต้น สองซีกเมืองอ่ะหมายถึงว่าเราอยู่กทมอยู่กรุงเทพเราเล่นกับคุณวีรศักดิ์สุนทรศรีซึ่งมาช่วยเล่นกีตาร์เขาเล่นกีตาร์ได้ดี picking แล้วเป็นพอเล่นกีตาร์ได้ดีเหมือนเหมือนตัวช่วย เราก็เราก็ picking เหมือนกันแต่เราก็ตัวเดียวไม่ไหว หาคล้ายๆไม่ใช่โซโล่เป็นตัวช่วย เขาเล่นกีตาร์ picking เนี่ยมีลายพิเศษของตัวเองแล้วนิสัยใจคอก็โอเคเพื่อนกัน เขาเป็นคนโคราช ก็มาช่วยเล่นแล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็เดินทางไปมาระหว่างโคราชกับ กรุงเทพ เพราะว่าเพื่อนเราอยู่โคราชเยอะเราไม่ใช่คนโคราช ไปก็ไปรู้จัก นักศึกษาจำนวนหนึ่งกลุ่มหนึ่งซึ่งเรียนศิลปกรรม ที่เรารู้จักเพราะว่าเพื่อนเราไปสอน เพื่อนเราเป็นอาจารย์ เขาจบศิลปากรแต่เขาตายไปแล้วตอนนี้ เขาไปสอนเราก็เป็นเพื่อนรักกันมากเราก็ไป ในช่วงที่เราอยู่สี่ปีว่างๆนี่ คือเราไม่ค่อยไปเรียนหนังสือ ไม่ไม่ไม่ชอบโรงเรียนว่างั้นเถอะ เราก็ เจอแต่พวกนักคิดนักเขียนไง เราก็รู้จักหลายหลายคนอันนี้ก็เป็นอาจารย์เราก็ไป ไปก็เจอ นักศึกษากลุ่มนี้เขาทำเล่นดนตรีเหมือนกัน แล้วพอเราเราเป็นเป็นสองคนแรกที่ แต่งเพลงร้องเองอะไรทำนองนี้มันก็ดังในนามในนามของเราอยู่แล้ว ทีนี้ทางนู้นเขาก็เลยเขาก็ชอบแนวนี้เขาก็เล่นเพลงเขาเหมือนกัน และเขาก็เอาเพลงเราไปเล่นด้วยเป็นต้นเพลงกุลาเนี่ย
ค่ะ
นหว่องเอาพิณมาใส่อะไรเงี้ยนหว่องมงคลอุทกแล้วก็คุณทองกลันธนา เราก็มองโดยนิสัยใจคอคือว่ามันมันเรียนทางเดียวกัน แล้วก็ คบหากันอยู่ไปมาหาสู่กันไปเล่นดนตรีโคราชก็เจอกัน ไปเสวนาเรื่องนักเขียนก็เจอกัน ก็เลยชวน ชวนตั้งวง เขาเรียนอยู่ทำไงเราก็คิดเรื่องวงเป็นจริงจัง สักหน่อยหนึ่ง เรานึกถึง ไม่ใช่วงแบบแบบแบบที่มัน มันวงมันพิเศษด้วยวงมันมีแนวอะแนวเพื่อชีวิตอะไรทำนองนั้น แล้วก็มันฝันฝันไปไกลเหมือนกับฝันที่จะทำวงแบบฝรั่งไปเลยอ่ะ คือเป็นวงแบบฝรั่งแต่ว่าร้องเพลงไทยร้องเพลง original เหมือนกันนะ เพลงอะไรก็แล้วแต่มันจะดีจะเร็วจะช้าจะเร็วอะไรก็ช่างมันแต่เป็นเพลงที่เราเขียนเอง แล้วก็มั่วสุมกันทำกันขึ้นมาในสุดก็เกิดคาราวานจากการ รวมตัวทางโคราชเขารวมรวมกันเล่นเป็นดนตรีในเชิงศิลปะ แล้วก็มีเนื้อหาดีด้วย เขาตั้งชื่อวงเขาว่าบังคลาเทศแบนด์ ในช่วงนั้นมันมีหนังเรื่องบังคลาเทศ มันมีดนตรีคอนเสิร์ตเพื่อบังคลาเทศ ของ ไอ้ยอดแฮริสันทำของวงบิทเทิลนะทำหาเงินให้กับ บังคลาเทศมีรวีชังก้าอะไรพวกนี้นักดนตรี อินเดีย เล่นซีต้า พวกนั้นก็เลยตั้งชื่อวงว่าบังคลาเทศเพราะว่าบนตึกที่เขาเรียนเนี่ยเขาอยู่แบบยากจน เขาไม่ค่อยมีข้าวกินลำบากเหมือนกัน ก็เป็นกลุ่มศิลปกรรมในในสุดก็ชวน ในสุดก็มาเล่นเชิญมาเล่นงานกรุงเทพงานหนึ่งก็เล่นคนละวง วงเขาบังคลาเทศก่อนแล้วเราก็เล่นวงเราคนละเพลงสองเพลงอะไรทำนองนี้ ในสุดก็ปรึกษาหารือกันเอาตั้งวง ตั้งวงตั้งวงเราก็ต้อง ไปอยู่โคราช คือไม่ได้ไปอยู่ ยกพวกกันไปโคราช ฉะนั้นมันมันการเรียนไม่ค่อยจะเป็นเรื่องเป็นราว มีรู้สึกว่าทุกคนก็อยากจะ ทำหน้าที่ด้านกิจกรรม ด้านเคลื่อนไหวเพื่อประชาชนมันเข้าสมองแล้วตอนนั้น ความคิดแบบฝ่ายซ้ายอ่ะแบบแบบแบบ แบบภาษาง่ายๆเขาเรียกแบบคอมมิวนิสต์อ่ะ ทางโน้นก็บอกมีปัญหาอยู่ว่ามันเรียนกันไม่จบยังไม่ไม่จบกันเลยสักคน จะทำยังไงเราก็บอกว่าตอนนั้นเราคิดบ้าๆเลย เลิกเรียนเราบอก <laughs> เขาเลิกเรียนจริงๆ <laughs> เราพูดเล่นเนี่ยเขาเขาเลิกจริงๆ เขาก็ไม่เรียนหันหลังให้โรงเรียนเลยแล้วก็มา มาทำวงกันลุยกันเลย ก็เออทึ่งทึ่งในความคิดอย่างนั้นในสุดจนเข้าป่าเข้าดงไปเลย เขาถึงกลับมาเรียนบางคนกลับมาเรียน <laughs> นั่นแหละตั้งวงคาราวานในปีสองห้าหนึ่งเจ็ด สองห้าหนึ่งหกเล่นดนตรีในนามสองวงคือวงทอเสนสัญจร ของวงเราเนี่ยแหละแล้วก็วงบังคลาเทศแบนด์ พอปีหนึ่งเจ็ดก็รวมเป็นคาราวานไปรวมตัวที่โคราช เล่นครั้งแรกที่ในตึกศิลปกรรมนั่นแหละประกาศตัวแล้วก็ทัวร์ แถวบุรีรัมย์แถวอะไรทำนองนี้ แล้วแนวนี้ไม่ค่อยมีสมัยนั้น บางคนเขา ไม่คุ้นไม่รู้จัก เพลงอะไรก็ไม่รู้ ช่วงนั้นมันจะว้าเหวมาก ไปเล่น คอนเสิร์ต บ่ายๆ ที่บุรีรัมย์ที่โรงเรียน มันเราวงวงโนเนมเนี่ย วงอะไรก็ไม่รู้นี่แหละ พอบ่ายสามบ่ายสี่แดดมันก็ร้อน เราก็เล่นอยู่บนเวทีแดดก็ร้อน เราก็ไปก็แต่งตัวแบบที่เราเป็นเนี่ย ใส่เสื้อผ้าขาดขาดใส่รองเท้าแตะอะไรทำนองนั้น ขึ้นไปเล่นคนไม่มีเลยอ่ะ คนมันอยู่ตามร่มไม้มันร้อน <laughs> คนอยู่ตามร่มโน้นร่มนี้แต่เล่นไปสักพักหนึ่งมันจะเดินออกมาจากร่มไม้ เดินเข้ามาเข้ามาหา เพลง เข้ามาหาเสียงเพลงของพวกเราและการเล่นของพวกเรา ช่วงนั้นมีเล่นอย่างมากก็สี่ห้าเพลง อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ประทับใจอยู่จนทุกวันนี้ ในความว่าเขาออกมาจากร่มไม้ ทั้งๆที่มันร้อน มาเพื่อจะมาดูว่าเราเล่นยังไง ครั้งแรกนอกวงอื่นๆเขามาเล่นกับวงใหญ่ทั้งนั้นวง แฟนตาสติกอะไรเงี้ยวงเล่นเพลงฝรั่งเล่นในแคมป์เลยสมัยนู้นดังมากโฟกัสอะไรเงี้ย วงดังๆทั้งนั้นเลย วงอาชีพอะ เล่นเพลงฝรั่ง มีวงเราวงเดียวที่เล่นแบบนี้